ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้มาตามต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนอื่นก็ แจ้งข่าวดีน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะดีใจน้ำสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่ได้โชคได้มานกับ ปูบุญมีเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแปดแปดเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเฮามาไปฟังจากปากปูเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อตามตองวดเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าเป็นจังใดแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะหลังที่เลขเข้าอ่าแปดเจ็ดแปดเนาะค่ะเลขออกแปดแปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าปล่อยไปหางเดียวออกนี่ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่อง ที่ได้โชคได้หมานก็ดีใจนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะคนเบิงเกือบสี่หมื่นกว่าเนาะอ่าคนเบิงสี่หมื่นกว่านี่ต้องมีผู้โชคดีแหล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเขาฟันไปหางเดียวเนาะค่ะแปดเจ็ดแปดออกแปดแปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะตามต่อเลยค่ะงวดนี้ค่ะปูว่างวดนี้ค่ะผู้ใด อ่าได้เบิงได้ชมคลิปนี้ให้ว่าเตรียมตัวรวยค่ะพี่น้องค่ะมาไปฟังจากปากปูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะส่วนสิได้สามตัวดีสามตัวเด็ดไปฝากไปตอนนี้บ่ธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ธรรมดาเนาะค่ะเฮาก็สิมา ทำพิธีเนาะค่ะรอเทียนแท้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ รอเทียนเพิงแท้เนาะค่ะพี่น้องเนาะส่วนสิได้ บ่ธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่ได้ส่งเทียนมาให้เด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิได้ทำพิธีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สามตัวดีตัวเด็ดฝากตอนเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละส่วนสิได้ล้อมเทียนเพิงแท้นะคะพี่น้องเนาะส่วนสิคัดกรองไปทำพิธีเป็น ขอโชคขอมานเนาะค่ะสามตัวตรงๆนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อนี่ ค่ะปู่
<coughs> เลขงวดสิมาเด้อคุณโยมเด้อบ่ได้ว่าสันว่าซี่
ค่ะ
อาตมาการันตีให้
ค่ะ
ให้อยากให้กองสลากเอาไปเสี่ยงไว้ใต้เรือดำน้ำนะจ๊ะ
ค่ะอืม มั่นใจจนปานนั้นพุ่นเตค่ะปู่
จ้ะเพราะว่าเป็นอย่างตี ทุกอย่าง
อืม
มันบ่เหนือจิตวิญญาณของครูบาอาจารย์ที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาให้
ค่ะ
บ่สู่วิชาอาคมของเขาเจ้า
ค่ะ
ถ้าบ่บ่เล่นรีโมทใส่กัน
ค่ะจะไปเสื่องไว้แก่ได้ติปู่
เออเอาไปเสี่ยงไว้ใต้เรือดำน้ำเอาไปร่อนไป
ค่ะ
ค่อยมาเอาออก
ค่ะ
ถ้าบ่ถือธรรมดาหลวงพ่อมีมามาเล่นกับหลวงพ่อมีรถ
ค่ะ
จับหลวงพ่อมีไปมัดที่ท้องสนามหลวงกับว่าประจานรถไป
ค่ะ
อืมจริงหรือบ่จริงก็เด้
อืม ของแท้ยังมีอยู่จริงเนาะปูเนาะค่ะ
มีกิ่งของแท้มีกิ่งศาสนาพุทธยังมีพระที่ลึกลับอยู่ก็มีอยู่จ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาทรงอภิญญาทรงฤทธิ์ทรงเดชเขายังมีอยู่
ค่ะ ที่มากความสามารถเนาะปูเนาะ บะ
ญาติโยม
ค่ะ บางเทื่อบางคนก็ยังบ่ อ่า บุญบ่หลายสายบ่ยาวก็บ่ได้พบได้พ้อง่ายๆได้เนาะปูเนาะ
อันซุ่มบ่มีบุญวาสนาก็ถือว่าก็ค่อยๆไป
ค่ะ
เบิ่งติดต่อตามส่องของ พร พารวยไปเด้อ ค่อยๆไป ถือบ่ถือก็ ติดตามเพิ่นเบิ่งไปฟังหลวงพ่อมีงวดสิมานี่
ค่ะ
บ่มีไผซอยพวกใจ ญาติโยมได้เด้ ไปกรีดยางก็บ่มีปลายางของเขาเด้
ค่ะ
ไปสอนกุ้งก็เบิดละกุ้งก็เลย
ค่ะปู
โอ้ยไปขายหน่อไม้ก็เบิดผู้ล่ะ
ค่ะ
ที่ไปขายลูกชิ้นบัดเห็นเขาขายดีบัดคือคาแท้ปากกันหน้าบัดซาตัวเราลองเบิง
ค่ะ
หายวันวันย้อนให้หมากินน้ำทางหุ่นทั้งลูกชิ้นทั้งน้ำจิ้มมันจ้ะ
ซะ ค่ะซาเพิ่นซาดีแม่นบ่ปู
อืม ซาหลวงพ่อมีเรือนปัตภี
ค่ะ
เด้อ
อืม
มาถ่า
ค่ะ
ติดตามรอฟังผล
ค่ะ
เหตุแล้วก็
คิดว่างวดนี้ผู้ที่บุญมีสิเบิดนี่ก็งวดนี้แหละเนาะปูเนาะ
จ้า
ปูจ้ะละลายเบิดละ
จ้าเดี๋ยวลงไปเด้อจ้า
จ้ะสาธุครับปู พี่น้องค่ะเฮามาสิมาเบิ่งขั้นตอนครูบาอาจารย์เพิ่นพิธีพิถันเนาะค่ะเพื่อพี่น้องเฮาซ้ำใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณ ป๋าป๋ามันเย็นจังนะก็จะ
ค่ะอ๋อค่ะ นี่แหละค่ะขั้นตอนรอเทียนพึ่งแท้ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้แอดกับฮอแต่เคยเห็นนี่เลยค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย การรอเทียนพึ่งแท้เนาะค่ะส่วนสิทำพิธีกรรมพิธีการ ขอตัวดีตัวเด็ดฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องกับบ่มันเรื่องง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะครับผม
คอยถาเบิ้ง คอยถาเบิ้งจ้ะ
ค่ะ
โอ้ครูสอนยุ่งกินบ่แล้วเนาะครูสอนคนนี้เนาะ
ค่ะ
ครูสอนคนละดอกก็ยุ่งกินขนาดเนาะ
ค่ะ
ยุ่งกินแต่ลูกอ่ะปู
โอ้กระดาษห่อมางามเนาะเนาะ
อืม
วางไว้นั่นนี่
อืม
เนี่ยคนแบบว่านะพร
เหนือคน <laughs> สติปัญญาเนาะปู่เนาะ
อืม
สุดยอด อืม การรอเทียนพึ่งแท้นะคะเสือสิ อ่าได้โชคได้หมานฝากตอนนี้ก็บ่ธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะเออ เจจิอาจารย์ดังหรือว่าครูบาอาจารย์ดังเพิ่นก็โอ้ใส่ความเพียรค่ะค่ะพี่น้องค่ะส่วนที่เพิ่น สิบำเพ็ญมาส่วนสิมาโปรดมาผายก็บ่เรื่องธรรมดาค่ะ
แต่สีก็เปลี่ยนใหม่แล้วสีพระก็เลย
เห็นบ่ค่ะปู่
ขาวแล้วพระ
จ้าสาธุเจ้าค่ะปัญญาส่งสอส่งใสส่งขาวมวยรวยอยู่ละแม่เนาะปู่เนาะ
มันมันมันเป็นจะเป็นมาตรดนเหรอตัว
แม่นบ่ค่ะปู่
แมน มันเป็นมาตรดนแล้ว
แต่ก่อนเนี่ยผู้ใดเห็นปู่บุญมีแต่ก่อนเนี่ยพี่น้องครับสีเพิ่นบ่มันสีนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ค่ะตอนนี้เพิ่นก็ถือว่าบำเพ็ญเพียรมาเนาะค่ะพร้อมที่สิพา เอฟ ซี แฟนช่องรวยไปด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะ
มาปูรวยแล้วก็รวยคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะอยู่ผู้รวยรวยคือเก่าผู้ใดรวยแล้วก็รวยอีกเด้อพี่น้องเด้อ น่ะ
นั่น
มาแล้วแม่นเพิ่นว่านะ
หนึ่ง สอง
มึงห้องหาเทียกูปิ้งมึงเด้อ
สาม สี่ ห้า
ปิ้งมึงแท้ๆ
นะ
<laughs> ปูหูเนาะว่าสิห้องหาหก
หา เออหก
โอ้โหจะเครียดอยู่บ่หก
หก หกแล้วปู
หก
เจ็ด
เจ็ดอืม
โอ้ย่านย่านปิ้งเนาะ
อืมเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
เจ็ดหาเพราะว่ามันเจ็ดครึ่งดิ
อืม
เอา
บ่หอดแปด
มือว่านได้แปดบ่แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
นับมื้อนะ
มึงอย่าห้องชมซีมหาเดี๋ยวกูปิ้งมึงเด้ เดี๋ยวพุ่นเดี๋ยวพี่ว่ามีโยมกูหลอกหนังไล่มึงเด้
<laughs>
อืม
ลายคือปูเลยแมันบ่ค่ะ
แม่น
เออบ่กล้ากินดอกไล่เดียวกัน
อ้าวพันคลอกมันนั่นพันหลอกขาบ
ว่าบ่
ทั้งตนทั้งตัวบลบปิวทั้งตนทั้งตัวขาบปิวนะ
อืม อืม
มันอยู่ในกล่อง
อืม
เก็บขาบมันไว้อยู่เสือแก้วเพิ่นจ้ะ
ค่ะปู่เสือแก้วมันบ่ปู่
อืม
เสือแก้ว
ลอกคราบมานี่เป็นเสือแก้วทันที
แม่นจ้ะ
อืม
เอ้าเขาแก่ก็รอคักอยู่แม่
แม่น
โอ้โห
เพิ่น อาตมาฝันเห็นอยู่
ลูกบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ถ้ำลำไยจ้ะ
ค่ะ
เลยเก็บไว้บัดนี้เพิ่นก็เลยถอดถอดให้
อืม อืม
ก็เลยได้ใหม่ดิโอ้แม่นอยู่เด้อ
จักฮักบ่ฮักถอดเสือแก้วให้เลยเนาะปู่เนาะอืมบ่ธรรมดา
แม่นจ้ะ เพราะว่าผู้ไล่เพิ่น
อ่า
เพิ่นแทงเฮาอยู่แล้ว
ค่ะ
ตัวละหกโลก็มีเด้อจ้ะ
อืมโอ้พ่อถนอมนี่เพิ่นนำซื้อคักแล้วปู่
บ่ให้
เพิ่นจะไปเฮ็ดยาว่าซั่นว่ามันบ่
บ่ให้เฮ็ดจังได๋ก็บ่ให้
แม่นบ่ปู่อืม
พวกนี้ให้บ่ได้
โอ้มันเป็นของวิเศษว่าเท่าไปเนาะปู่เนาะ
มันเป็นครูบารมีของอาตมาจ้ะ
โอ้คู่บารมีพี่น้องเอ้ย
ถ้าเพิ่นอยากให้เฮาเห็นมันก็ ตัวยังไงบ่ได้ห้องสั่นเด้
แม่นบ่ปู่
แม่น ตัวใหญ่บ่ห้องกับแกบแก่เด้
จะห้องแบบใดปู่
เอะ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 
อืมแอะแอะแอะเลยบ่ปู่
อืมอืม
ตัวตัวใหญ่อีหลี
จ้ะ
สิบ่ตุ๊กแกตุ๊กแกจังซี่นะอืม
บ่ ยามเขาเขาฟักไข่
ค่ะ
ลูกเขาสินี่นั่นเขาสิคอยคาดมาเขาจะมาคุยกับลูกเขา
ค่ะ อืม
เขาสิคุยลูกลูกเขาอยู่ในไข่พันแตกลูกเขายังพอดินได้อยู่
ค่ะ
อันนี้เฮ็ดนี่เย็นแล้ว
ค่ะ
ถ้ามันเย็นแล้วสิขึ้นไปสวดหมองอ่างมันปูน เห็นไหม
อืม
อ่างเป็นบ่เขาขามา
ค่ะ
เป็นมหาปุกพิกเนตไหม
อ๋อค่ะค่ะ
จ้าสวดสร้างอาจารย์
อืม
รอจักหน่อย
ค่ะ รอสักครู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
รอสักครู่
ค่ะ รับรองมีที่เด็ดฝากตอนแน่นอนเนาะปู่เนาะปู่ว่างแล้วก็ค่ะ
แน่นอน
ให้มันฝากเอาไปเสี่ยงไว้เลยมันบ่ค่ะปู่
อันนี้ทำหลวงพ่อมันมีเขาขอฝากไว้ด้วยจ้า <coughs> ขอบอกญาติบอกโยมไว้ เลขงวดสิมานี่หลวงพ่อมีอยากให้รัฐบาลเอาไปเสี่ยงลูกปิงปองไว้ใต้เรือดำน้ำมาเด้อถ้าบ่ถึกมาให้หลวงพ่อมีเลยจ้ะ
อืมค่ะสาธุปู่
อืม สาธุปู่
ถ้าได้ปานนั้นล่ะ <coughs> ถ้าลองเบิ่งว่าบ่เสียถ้าตรวจสอบเบิ่งมื้อนี้สิปั้นให้เบิ่ง นำร่องไปก่อน
ค่ะ
มือเลขสิออกนั่น มาหาอาตมาอีก
ค่ะ
และอาตมาสิพาบ่ขอให้เพิ่นให้น้ำปูผู้รวยให้
ค่ะ
อยากให้รัฐบาลเอาไปเสี่ยงไว้ใต้เรือดำน้ำล็อกแบบใดก็สร้างสิล็อกจังใดก็สร้างมาคุยกันโลดเอาไป เอา
จนปานนั้นมันบ่ปู่
แม่นจ้าแม่นจ้า
ค่ะ
แม่นจ้า
อืม
สามารถว่าทำสิ เดี๋ยวนี้หลวงพ่อมีให้เลยเด้อจ้า
ค่ะ
ให้แล้ว เอาจริงเลยเด้อจ้า
ค่ะ ค่ะ
เล่นบ่ได้อีกแล้วจ้า
ค่ะ
ถ้าเล่นก็คือเบิดความหวังจ้า
ค่ะรวยอย่างเดียวเนาะปู่เนาะ
ห่วยหลวงพ่อมีก็อยากรวยได้บัด
ค่ะ เอาซะ
มาผู้รวยก็ต้องรวยเด้
ค่ะ สาธุค่ะปู่ค่ะ
นะอ่า เอฟ ซี เบิ่งซอง สามสี่ซองอยู่นี่เด้อ
ค่ะ
ติดตามได้ฮอดมือตายถ้าหลวงพ่อมีตายแล้วไปติดตามช่องไม้โลด
ค่ะ สาธุ
สาธ
ุ